ป๊าด ล้น ล้น ล้น
คลิปนี้เป็นคลิปการทำน้ำยาขนมจีนแกงเขียวหวานที่มีความพิเศษมากสำหรับอุ๋งอิ๋ง แกงเขียวหวานหม้อนี้มีความสำคัญกับอุ๋งอิ๋งมาก เพราะน้าเป็นคนทำให้อุ๋งอิ๋งทานนะคะ หลังจากที่อุ๋งอิ๋งบ่ได้เจอกับน้ามาประมาณ 3 ปีนะคะ แล้วก็อาหารแกงเขียวหวานหม้อนี้เป็นหม้อที่พิเศษ เพราะว่าน้าต้องการที่สิโชว์ฝีมือให้ชาวครีเอเตอร์ที่ไปหาอุ๋งอิ๋งวันที่ 29 ธันวาที่ผ่านมาค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเฮ็ดให้หลานกิน แล้วก็อยากเฮ็ดให้พี่ให้น้องที่มาเยี่ยมมายาม ให้มีความประทับใจในแม่เขียว แล้วก็ในอุ๋งอิ๋ง น้าก็เลยสรรสร้างเมนูนี้ขึ้นมาเด้อจ้า
ป๊าด เป็นตาเปื่อยแท้ ป๊าด ล้น ล้น ล้น
ว่าแล้วหม้อมันน้อย
ล้นอีหลี เดี๋ยวมันก็อู้อู้อู้ลงไปดอก แหม เปลี่ยนหม้อบ่
เปลี่ยนหม้อ นี่ นี่ นี่
โอ้ย ซั่วอันลูกชิ้นสิอืด ซั่วลูกชิ้นสิอืด เปลี่ยนหม้อ เปลี่ยนหม้อ เอา บัดนี้เอาหยังใส่อีก ป๊าด พี่น้อง หม้อนี่แหม
เอ้า
เชฟเพิ่นว่าบ่อยากโชว์หน้า อ่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
คนที่ว่าไปฟันอันนี้ว่า ทิ่มลงหั้นนี้
ทิ่มลงหั้นล่ะ
เห็นบ่
อ้าว
เห็นไป
พี่น้องเอ้ย เอ้ย มา จาน อ่ะ เชฟบ่อยากออกกล้อง เชฟผู้นี้ เชฟหล่อ
พี่น้องสิมองว่า อุ๊ย แค่แกงเขียวหวานส่ำนี้ก็เอามาโชว์ให้พี่ให้น้องเบิ่ง แกงเขียวหวานหม้อนี้เป็นแกงเขียวหวานที่มีคุณค่าทางจิตใจกับอุ๋งอิ๋งมากๆ เพราะว่าน้าเป็นคนเฮ็ดให้กิน แล้วก็เฮ็ดและสรรสร้างเมนูนี้ขึ้นมา รังสรรค์เมนูนี้ขึ้นมาที่บ้านสวนอุ๋งอิ๋งนะคะ เพื่อที่สิให้พี่ให้น้องชาวครีเอเตอร์ได้ชิมรสชาติ ชิมฝีมือของคุณน้าของอุ๋งอิ๋งเอง รักทุกคนนะคะ